สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะชวนมาทำนมชมพู นมอัญชัน เป็นสูตรที่ทำง่ายๆครับ เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการขายด้วยนะว่าจะใส่แพคเกจจิ้งแบบไหนถึงจะดูน่าสนใจนะครับ ท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยครับ ขั้นตอนแรกผมเทข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ฟอลคอนข้นหวานลงไปนะครับ จากนั้นผมก็ใส่นมสดจืดลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำอัญชัน เป็นน้ำอัญชันเข้มข้นนะครับ ผมต้องการสีเข้มๆเลยนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ขึ้นอยู่กับเรานะ เราชอบสีเข้มมากน้อยแค่ไหนก็เติมไป นมอัญชันของเรานะครับ สีเข้มจะสวยนะ จากนั้นก็จุดเตาเลยครับ เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้มจนเดือดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับนมเราเริ่มเดือดนะครับ ผมก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยครับ แล้วก็รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นมอัญชันของเราเดือดแล้วนะครับ ผมก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นครับ ต่อไปเรามาทำนมชมพูนะครับ ผมเทข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ฟอลคอนข้นหวานลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่นมสดจืดลงไปเลยนะครับ จากนั้นเทน้ำแดงลงไปเลยครับ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วผมจุดเตาเลยครับ ตอนนี้นมชมพูของเราเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นครับ เดี๋ยวเราเริ่มใส่ถุงกันเลยนะครับ ผมจะใส่นมชมพูลงไปก่อนนะครับ ใส่ประมาณเท่านี้นะครับ จากนั้นนะครับนำไปกรอกน้ำแข็งให้เต็มเลย หลังจากที่กรอกน้ำแข็งเต็มแล้วนะครับ ผมก็จะใส่นมอัญชันลงไป นมอัญชันเวลาเทใส่ชั้นที่สองนะครับ ค่อยๆเทนะครับ เราอาจจะหาช้อนหรือหาพายซิลิโคนมาลดแรงแบบนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆเทไปให้เป็นชั้นนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ราดด้วยข้นจืดนกเหยี่ยว ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า นะครับ เพิ่มความหอมมันอร่อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนมชมพูนมอัญชันของเรานะครับ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยนะครับ บางคนเขาก็เรียกว่านมยูนิคอนนะครับ ชิมเลยดีกว่านะ สีสันน่ากินมากอ่ะ อร่อยมากๆ กลิ่นหอมมันอร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับนมยูนิคอนหรือว่านมชมพูนมอัญชันสูตรนี้นะครับ ผมใช้นี่เลยครับ ข้นจืดนกเหยี่ยว ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า นะครับ ให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับ นี่คำว่า Extra ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสูตรที่ทำออกมาเพื่อเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะครับ เพิ่มความหอมมันอร่อย แต่ไม่กลบกลิ่นของชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่เรานำไปผสมนะครับ ให้ความหอมมันมากๆเลยนะครับ มีสองขนาดครับ ขนาดที่เป็นกระป๋องนะครับ ปริมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็แบบประหยัดนะครับ แบบกล่องนะครับ ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ แล้วผมก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นฟอลคอนข้นหวานนะครับ เพิ่มความหวานมันอร่อย นอกจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมเสริมนิดนึง เราสามารถบรรจุใส่ขวดแบบนี้ก็ได้นะ สีสันน่ากินมากๆ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสองสีผสมกันมันจะออกกลายเป็นสีม่วง เก๋ไปอีก เราทำสองสีแต่ผสมกันได้เป็นสีม่วง สีสวยมากๆ ไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำขายเนี่ย ถุงนึง ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเราขายเท่าไหร่ดีครับ หลังจากที่ดูวิธีทำนมชมพูกับนมอัญชันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับ วัตถุดิบหลักของเราจะเป็นข้นจืดนกเหยี่ยว ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า นะครับ มีฟอลคอนข้นหวาน นมสดจืดผมใช้ของโฟร์โมสต์นะครับ แล้วก็จะมีน้ำอัญชัน น้ำแดง น้ำตาลทราย น้ำแข็ง packaging ของเรานะครับจะเป็นถุงซิปขนาด หก นิ้วคูณสิบ นิ้ว แล้วก็จะเป็นหลอดนะครับ หลอดแนะนำว่าให้ใช้เป็นหลอดขนาด diameter ศูนย์จุดแปด เซนคูณความยาว ยี่สิบห้า เซนนะครับ วัตถุดิบทุกตัวผมใส่ค่ายิวไปด้วยครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ผมมีอื่นๆเผื่อให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับ ทำได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ถุง ต้นทุนต่อถุงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบสอง สตางค์ อ่ะ สมมุติเราขายถุงละ สี่สิบ บาท จะได้กำไร สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ก็สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับ รสชาติหอมมันอร่อยนะครับ เพราะว่าเคล็ดลับอยู่ตรงที่เราใส่ข้นจืดนกเหยี่ยว ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาเพื่อเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะครับ ช่วยเพิ่มความหอมมันอร่อย แต่ไม่กลบกลิ่นของชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่เรานำมาปรุงนะครับ ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ